ตลาดปรับฐานลดความร้อนแรงคาดมีลุ้นฟื้นตัวรับข่าวผ่านพรบสองล้านล้าน มุมมองตลาดหุ้นทิศทางเศรษฐกิจนโยบายจัดการลงทุนของบลจ.ทิสโก้ ราคาทองคำรูปของเงินบาทยังไม่ยังได้รับแรงหนุนจากเงินบาทที่อ่อนค่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รู้ก่อนรวยกว่า
รู้ก่อนรวยกว่า วันนี้เป็นพิเศษนะคะ เราได้รับเกียรติจากทางด้านของบลจ.ทิสโก้นะคะ
ครับ
คุณธีรนาถ รุจิเมธาภาสกรรมการผู้จัดการค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวคงจะต้องมาดูกันละค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ถือว่าของเราเป็นบันจี้จัมป์อยู่ตลาดเดียวนะคะ
อือหือ
ลงไปถึง ห้าสิบ จุดด้วยกันแล้วก็เมื่อเช้านี้พอเปิดมามันก็ลงนะคะ
ครับ
แต่พอลงเสร็จสักพักหนึ่งก็สามารถที่จะฟื้นตัวกลับคืนขึ้นมาได้แล้วนะคะ
อ่า
ขอเป็นภาพรวมจากอาจารย์ณัฐก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปถามนักลงทุนสถาบันว่าเขาทำอะไรไปหรือเปล่าเมื่อวานนี้
ฮะ ครับ เมื่อวานของเรานี่ก็เรียกได้ว่ายังไงล่ะฮะก็คือเอ่อตลาดหุ้นไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเนี่ยก็ของเราก็ลงเป็นแชมป์โลกเมื่อวาน
ค่ะ หลังจากเราชนะวอลเลย์บอลแล้ว
ใช่
เราก็ลงมากที่สุดเป็นระดับที่หนึ่ง
อ่าคือเอ่อความจริงสั้นๆนะครับก็คือช่วงที่ผ่านมารอบที่ผ่านมาก็ดีใจกันในเรื่องของว่า
ค่ะ
คิว อี ไม่เลิกเนี่ยขึ้นไปได้เยอะที่สุดเหมือนกันหมายถึงว่าเปรียบเทียบกับโซน
ค่ะ
ที ไอ พี อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ขึ้นเหมือนกันแต่ขึ้นน้อยแต่ของเราได้ขึ้นไปเยอะ
อืม
แล้วก็ในทางเทคนิคนี่ก็เตือนไว้ล่วงหน้าไว้เป็นสักสัปดาห์แล้วว่าเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
overbought overheat
อือฮึ
ประมาณสักไม่เกินพันห้าคงต้องปรับแต่ที่ตกปรับลงมานี่ก็เข้าใจว่าในนี่ภาษาทางเทคนิคเหมือนกันเขาบอกว่าลงมาปิด gap ปิดหน้าต่างหน้าต่างนี่อยู่เท่าไหร่มันเปิดได้มีอยู่สองบานนะฮะบานแรกพันสี่ร้อยห้าสิบเมื่อวานทะลุลงมา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
บานที่สองเนี่ยอยู่ตัวเลขแถวประมาณสักพันสี่ร้อยยี่สิบถึงพันสี่ร้อยสามสิบก็ช่วงเช้านี้ลงมาพันสี่ร้อยยี่สิบแปดก็เข้าใจว่าคงจะพอนะคุณเจี๊ยบนะฮะพอเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะมีโอกาสที่จะย้อนกลับนะฮะไปเทสแถวประมาณสักพันห้าร้อยกันอีกรอบหนึ่งในระยะต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้มาถึงนักลงทุนสถาบันกันบ้างนะคะ
ครับ
แหมเมื่อวานลงไปหนักเลยทีเดียวค่ะคุณธีรนาถคะเรามองยังไงภาพรวมจริงๆแล้วมันมาจากเรื่องอะไรคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างมีความผันผวนสูงเนื่องจากเรื่องของความไม่แน่นอนเรื่องการลดทอน
ค่ะ
คิว อี
อืม
อันนี้เป็นปัจจัยผมว่าปัจจัยหลัก เพราะว่า
ค่ะ
บางตอนนี้ก็แบ่งแบ่งเป็นสองค่ายนะ
ค่ะ
ค่ายแรกคืออยากให้รอบที่แล้ววันที่ สิบเก้ากันยาเนี่ยให้มันสะเด็ดน้ำไปเลยว่าจะลดกันเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะ
เออ
อยากชัดๆอ่า
ก็จะได้ ชัดๆนะฮะ อีกค่ายหนึ่งก็ก็จะบอกว่าเนี่ยการที่มันยืดเนี่ยมันมันก็มันก็ดีนะฮะมันยืดมันก็ดี
อืม อืมยังยังมีเงินอยู่
มันยังมีเงินอยู่นะครับ
<laughs>
ก็ก็แต่ทีเนี้ยเขาค่ายแรกเนี่ยเขาบอกไอ้แบบเนี้ยไม่ดีหรอกมันยังเดี๋ยวมันก็ต้องไปคุยกันต่ออีกรอบนึงว่าจะลดอีกเมื่อไหร่
อ่า ค่ะ เออ แล้วเศรษฐกิจอเมริกามันไม่ดีหรือเปล่าถึงไม่ยอมลด
อ่าแล้วเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดีหรือเปล่าตอนนี้ผมคิดว่าถ้าถ้าในมุมมองของผมตอนนี้นะครับอย่างเชิงทิสโก้มองเนี่ยคือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อวานเมื่อกี้บอกว่าโหมันเหวี่ยงทีนึงเนี่ย
ค่ะ
ใช่
เหมือนเล่นบันจี้จัมป์นะมันเป็นเพราะตลาดเรามันเล็ก
อ๋อ ค่ะ
นะครับ fund flow ของเงินเนี่ยมันไหลเข้าออก นะครับก็ไม่ได้ลำบากแล้วเดี๋ยวนี้เราเป็นเสรีใช่ไหม fund flow ไปเข้าเข้ามาเดี๋ยวบาทอ่อนเดี๋ยวบาทแข็งอะไรตอนนี้มั่วไปหมดนะครับไม่รู้จะทายกันยังไงดีว่าบาทจะแข็งหรือจะอ่อน
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็คิดว่าสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราต้องทำใจนิดนึงว่ามันถ้ามองเหมือนหุ้นมันก็จะเป็นหุ้น high beta
อืม
อืม
นะ high beta คือคนที่จะมาลงตลาดหุ้นไทยก็ต้องบอกว่าก็ต้องมี game plan ที่ที่ดีนะครับอย่างเมื่อวานถามว่าบลจทำอะไรกันหรือเปล่าไปทุบหุ้นหรือเปล่า
อืม ขายสิครับ
<laughs>
เนี่ยครับ
อ่า
เออนั่น
ไม่
ขายเห็น
น่ะสิคะ
ไม่ได้
ขายมาเยอะนะ
ก็คงไม่ได้ขนาด
เออ
อะไรอย่างนั้น เพราะว่ามุมมองของอย่างทิสโก้เองเนี่ยเรามองเศรษฐกิจปีนี้อาจจะดูไม่สวยนักนะ
อ่า
ค่ะ
ครับเนื่องจากว่าจากสภาพของตลาดโลกด้วย
อืม
ค่ะ
เรื่อง slow down ในจีนในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมามันมีมันมี
อืม ใช่ค่ะ
side effect มาหาเรานะครับแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วตลาดเศรษฐกิจทั่วโลกก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามองปีหน้าเนี่ยยังไงก็ดี เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าถ้าเป็นนักลงทุนระยะปานกลางถึงระยะยาวเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้า ลงมาเนี่ยเราเรายังคิดว่าเรายังแนะนำให้ลูกค้าลงทุนอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างปีนี้เราก็มองเป้าหมายที่ประมาณสักพันห้าร้อยแปดสิบถึงพันหกร้อยจุด
ค่ะ
ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะก็
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็หมายความว่าอาจจะมีupside จากตรงเนี้ยอีกประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
new high นี่มีโอกาสไหมฮะเกินพันหกร้อยห้าสิบที่แก
ค่ะ
คิดว่า
ทำไว้
<laughs> ตอนนี้ยังไม่หวังสูงขนาดนั้นนะครับยังไม่หวังสูงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะแต่อาจารย์นัท
เอาล่ะแต่แต่แต่มองถึงพันหกร้อยนี่ก็ถือว่าเป็นลายที่มองดีที่สุดแล้วนะใน
อ่า
อ๋อเหรอฮะอ่าครับ
บรรดาที่เอ่อที่ที่พูดพูดกันอยู่เวลานี้ฮะ
อืม ไม่แต่อาจารย์นัทพอบลจทิสโก้มาเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เราไม่ถามไม่ได้คืออะไรรู้ไหม
อ่าฮะ คือ ฮะ
พูดถึง Trigger Fund เนี่ยเขาพูดถึงทิสโก้วันนี้ทิสโก้มาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เหรอ ฮะ
Trigger Fund เรามีชื่อเสียงมากเพราะว่าที่เปิดมาเนี่ยเราปิดได้ทุกกอง
ครับ ครับครับอันนั้นก็จริงครับพอดีสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นก็
มันมาดี
rebound ขึ้นมานะฮะ <laughs> แล้วก็มา กอง trigger fund หุ้นไทยเราสองกองเนี่ยถึงเป้าหมายทั้งคู่เลย
ค่ะ
เป้าหมายนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ
แปดเปอร์เซ็นต์
้
ครับก็ใช้เวลาประมาณสักสิบสี่วันถึงสิบแปดวัน
เท่านั้นเอง
โอ้นี่นี่
เท่านั้นเอง
นี่นี่แปลว่าซื้อได้ตอนที่ราคาตกไปต่ำกว่าพันสามร้อยพอดีนะเนี่ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับตอนที่หลุดลงมา
อืม
หนึ่งพันสองร้อย
อืม
ในตอนที่ไม่มี
ปลาย
ฮะ
ใครเขากล้าซื้อ
ๆตอนที่ไม่มีใครเขาสนใจ
อ่าแต่เราหาจังหวะได้
หาจังหวะได้
อ๋อทิโก้กล้าซื้อเพราะว่าบอกบอกบอกขึ้นมาเนี่ยเออได้แปดเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตัวเลขน่าประมาณนี้
ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับใช่ครับแล้วอีกกองหนึ่งก็เป็นกองต่างประเทศคือกอง
ปิดได้พอดี
China Trigger
ค่ะ
กองที่สิบอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณห้าเดือน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับครับ
ค่ะคือในขณะที่หลายๆกองเองตอนนี้เท่าที่ทราบจาก Morning Star เนี่ยนะคะ ก็มีหลายกองที่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้
ฮะ
ครับ
แต่ว่าเคล็ดลับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาแอบสืบกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าทางทิสโก้เขามีมุมมองไง มีกลยุทธ์ยังไง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีคำแนะนำยังไงสำหรับการลงทุนอีกสักครู่พักกันมาชมกันก่อนนะคะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
ท่านอาจจะคาใจบอกว่า เอ๊ะ บลจ.ทิสโก้เนี่ยนะ เปิดกองทุน trigger แล้วปิดได้ทุกกอง
ฮะ
ท่านต้องบอก เออ มันก็ปิดได้ทุกกองอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าบางทีอาจจะ trigger ไม่ได้ แต่ก็ยืดไปหน่อยก็อาจจะปิดได้
ฮะ
แต่อันนี้คือต้องย้ำอีกทีว่า
ฮะ
trigger ได้
ครับ อันนี้ก็เป็น signature ของเรา Trigger Fund หุ้นไทยนะครับก็ที่คุณเจี๊ยบถามตอนเราพักบอกว่าเอ่อเราออกมากี่กองก็ออกมาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
สิบสาม สิบสี่กอง
ค่ะ
ฮะ
ก็ตอนนี้ยังเหลือที่ยังไม่ trigger คือไม่ถึงเป้าอีกกองเดียวเอง
ค่ะ
นะแต่ยังมีเวลาอีกอีกหลายเดือนนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจะเคลียร์ตรงนี้ว่าถึงเป้าทุกกองนะครับ
ถึงเป้าทุกกอง
เราถึงปิดนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้พอมาตอนนี้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่า
ฮะ
โอ้โห ตลาดหุ้นไทยก็ผันผวนพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดยังไงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ เอ่อ เรามองตลาดต่างประเทศยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ครับก็คิดว่าอย่างตะกี้ที่เราเกริ่นว่าตลาดไทยมัน high beta ผันผวนบางคนอาจจะอยากกระจายความเสี่ยงเพราะจริงๆโดยภาพรวมปีหน้าเนี่ยการลงทุนในพวก
อืม ค่ะ
risky asset หรือหุ้นเนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องไปหาตลาดที่มันมีโอกาสหรือ
ค่ะ
opportunity
ค่ะ
ที่ดีตอนนี้เราก็มองตลาดอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับการว่างงานก็อัตราว่างงานก็ดีขึ้นลดน้อยลงน้อยเปอร์เซ็นต์ก็ลดน้อยลงขนาดถึงเฟดคิดจะทำการยกเลิก
ค่ะ อืม ค่ะ
คิว อี นี้ไม่ต้อง confirm แล้วล่ะก็
ค่ะ
ใช่
ก็ต้องเชื่อเฟด
อือฮะ
นะครับว่าว่าเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นจริง
ในเรื่องเพดานหนี้เราไม่กังวลเหรอคะ
เพดานหนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นปัจจัยการเมืองที่
อ๋อ
มาเกิดเอาช่วงที่โอบามาเพิ่งอยู่ในออฟฟิศรอบรอบที่สองนี่คือเพิ่งเพิ่งปีแรก
อือฮึ
อืม
คงไม่ไม่รุนแรงหรอกครับเดี๋ยวมันจะไปคุกรุ่นอีกทีถ้าแก้ไม่ได้คือตอนจะเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนรอบที่ผ่านมา
อีกสามปี
อีกสามปีตอนนี้ก็เป็นบทบาท
อืม
<laughs> ค่ะ
ที่นักการเมืองก็จะต้องแสดงอะไรนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าเขาก็คงน่าจะเห็นกับประโยชน์ของประเทศมากกว่าก็คงต้องมีการเจรจา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ประนีประนอมอะไรกันจนได้เหมือนทุกครั้งแหละครับมัน
ค่ะ
ทุกวันนี้มันไม่มีใครยอมรู้ว่าแย่ก็จะปล่อยให้มันแย่ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับที่อเมริกาแต่ตลาดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วคนลืมไปแล้วนะครับมีคนถามผมว่าทำงานมาสิบแปดปีเคยนึกถึงตลาดนี้ไหมคือตลาดญี่ปุ่น
ค่ะ นี่คือที่อเมริกา เออ เพราะส่วนใหญ่เขาลงทุนเขาจะ
อืม
ex Japan กันนะเอเชียแปซิฟิกจะ
เอ็ก Japan
ex Japan กัน
ไม่เอาจริง
ex Japan ก็เขา
ไม่เอากัน
เออแต่ว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อสังเกตว่าญี่ปุ่นนี่ดีเหลือเกินนะ
ใช่
ใช่
ดี
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
ตามนโยบายของอาเบะนอมิกนี่นะ
อ่า
ใช่ใช่ครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าเขาเขาเปลี่ยนแนวทางใหม่หมดเลยแ
อ่าฮะ
อือฮึ
ต่นะฮะคือเป็นเน้นเน้นเรื่อง
อืม
growth และเล่นเรื่องการปฏิรูปที่เรารู้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดญี่ปุ่นก็เป็นตลาดที่คน
ครับ
ignore หรือเพิกเฉยกับมันไม่ยุ่งและเหมือนที่บอก ex Japan เนี่ย <laughs> กันมาหลายหลายหลาย
นะ
ค่ะ
สิบเป็นสิบกว่า
ใช่
ยี่สิบปี
ปีอ่ะ
ใช่
เป็น lost decade ของของ
ประมาณ ใช่ใช่
อ่า
ญี่ปุ่นนะแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วก็มาตรการค่าเงินเยนอ่อนเนี่ยผมว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยให้บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยกำไรฟื้นได้ทันทันตาเห็น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าตลาดเนี้ยคนจะยังเขาเรียกถ้าภาษานักลงทุนว่า under own คือไม่ค่อยมีคนถือตลาดญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
อืม
ก็คิดว่า fund flow น่าจะเข้ามาแล้วตลาดญี่ปุ่นนี่ไม่เล็กนะครับถ้าเทียบ market cap กับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยจะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็น
อืม
fund manager ต่างชาติเนี่ยเราอย่างน้อยเราต้องมีญี่ปุ่นสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ในใน neutral weight
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็
แล้วตั้งตั้งกองนี้ไปที่ญี่ปุ่นหรือยังฮะ
ลงทุนที่ญี่ปุ่นเราก็จะลงใน อี ที เอฟ ที่ track ดัชนีนิเกอิสองสองห้าที่ผมว่าทุกคนคงคุ้นเคยกัน
ค่ะ
ฮะฮะ
ดี นะครับก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่สองร้อยยี่สิบห้าตัวของญี่ปุ่นหลายบริษัทผมว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับ
นี่นี่ไปได้อย่างเวลาหรือว่าอ๋อฮะ
ไปไปแล้วครับเปิดไปแล้วครับตอนนี้ไซส์ประมาณสี่ร้อยกว่าล้าน
ทั้ง ทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นที่ไปแล้ว
อ๋อ
ไปหมดแล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับเราเรา
แล้วแล้วถ้าเราสนใจนี่เราเราเราซื้อซื้อได้ไหม
ยังยังตามทันไหม
ได้ครับคือคืออเมริกาเนี่ยทุกวันนี้จะเห็นว่ามันก็จะทำ new high ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะถ้าดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของเรานี่จะตัวตลาดกองทุน
ค่ะ
ทิสโก้ ยู เอส Equity นะ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้ track เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ค่ะ
นะครับก็จะเรานักลงทุนอยากสนใจก็ดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ช่วงไหน drop drop ลงมา
อ่า
อ๋อ
ลงมาแล้วก็อัดทยอยเข้าไปซื้อได้
ค่ะ
เอาเอางี้ผมผมเนี่ยผมผมเนี่ยอยากจะ
ขึ้นขึ้นลงตามดัชนี
go inter แหละอยาก
เนี่ย
ครับ
ไปลงทุนตลาดหุ้นอเมริกาญี่ปุ่นกับคุณธีรนาถกับเอ่อ
ครับ
ทิสโก้
ทาง บลจทิสโก้เนี่ยนะครับแต่เอ่อแต่แหมผมสตังค์น้อยอ่ะ
ฮะ อ่า
อืมเออใช่
เออมีสตังค์อยู่หลักแสนอะไรเงี้ยผมจะไปได้เหรอ
อุ้ยแสนไม่น้อยอาจารย์นัท
แสนล้านนะฮะ
ฮะ
แสนแสนนี่
อาจารย์
แสนบาทเงี้ยเออผมมีเงินอยู่หลักแสนเลยผม
เยอะนะอาจารย์ เออ
ครับ
ผมผมจะไปไงนี่ผมไปอาทิตย์โก้ได้ไหม
ง่ายครับเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเรา
ฮะ
serve purpose สำหรับนักลงทุนทุกระดับอยู่แล้วจะรายย่อยรายกลางรายใหญ่อย่างที่ผมเรียนเนี่ยอย่างลงทุนต่างประเทศเนี่ยห้าพัน
อ๋อเหรอฮะ เหรอ ครับ
บาทก็ลงทุน
อือหือ
ฮะ
ได้
อืม
ห้า
ถูกกว่า
ห้าพัน
ห้า
ค่าตั๋ว
บาท
พันที่ผมโกอินเตอร์ได้แล้วเห
เครื่องบิน
ใช
รอ
ได้แล้วครับถูกถูกกว่าตั๋วเครื่องบินไปอเมริกา
่อาจารย์ อาจารย์ไปเมาส์ได้เลยว่าผมถือหุ้นญี่ปุ่นผมถือหุ้นอเมริกา
อ๋อเหรอ เออ ห้าพันเลยนะโอ้
ครับผม
อ่า
ครับแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็ก็ก็เหมาะกับทุกทุกท่านแล้วก็จะทยอยลงทุนก็ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เราก็เน้นเรื่อง
ฮะ ครับ
อืม
dollar cost averaging
คือซื้อขายได้ทุกวันใช่ไหมคะ
แล้วซื้อขายได้ทุกวันด้วย
เอา
อืม
อันนี้ก็ก็ดี
แล้วแล้วแล้วผมจะ go inter ไปอเมริกาไปญี่ปุ่นเนี่ยผมผมต้องนั่งเครื่องบินไปซื้อที่อเมริกาไปญี่ปุ่น
ไม่จำเป็นเลย
นั่งนั่ง
นี่ถามแบบบ้านๆเลยนะ
นั่งรถไปซื้อทิสโก้ได้ <laughs> ทิสโก้ได้
กองทุนนี้เราจัดตั้งที่ที่เมืองไทย
อ๋อนี่เมืองไทยอ่ะ
แต่ไปลงทุนในสินทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาและ
อ๋อ
อืม
ญี่ปุ่นนะครับ
ถ้าถ้าจะซื้อก็คือไปแบงค์ทิสโก้
ค่ะ
ไปแบงก์ทิสโก้ก็แบงก์ทิสโก้นี่ก็จะทันสมัยหน่อยคือมี
พูดง่ายๆอ๋อ
ค่ะ
ทุกห้างอ่าพูด
อ่า อ่าฮะ
อืม
ง่ายห้าง department store ใหญ่ๆ
อ่า
ค่ะ
นะครับก็ไปก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุด
วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีจัง
สะดวกนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่จอดรถก็ส
เนี่ยเรามีการป้องกันความเสี่ยงกับกองทุนทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นของเราไหมคะ
ครับอันนี้อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเป็น การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราไม่มีการป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราก็หนึ่งเราก็มองเป็นการลงทุนระยะยาวแหละนะครับอันที่สองเนี่ยเรามองว่าถ้าเศรษฐกิจประเทศนั้นๆดีเนี่ยค่าเงินเขา
อืม
ค่ะ
มักจะแข็งเมื่อเทียบกับเรานะครับอย่างที่เราเห็นดีว่าทำไมพอคนเชื่อว่าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้น
อืม ค่ะ
อืม
แล้วบาทมันถึงอ่อนฟุบลงไปเลย
ฮะ
อืม
นะฮะตอนแรกก็กลัวๆว่าบาทจะแข็งใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็บาทอ่อนไปเลยอย่างเงี้ยมันมันก็เลยคิดว่ามันได้ประโยชน์ทั้งสองทางคือพอไปลงเพราะว่าเศรษฐกิจเขาดีเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ก็ไม่ต้อง hedge ไม่ต้องป้องกันความเสี่ยงแต่ยกเว้นญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาได้บริษัทเขาจะได้ประโยชน์ คือราคาหุ้นขึ้นเนี่ยเมื่อมีกำไรดีก็คือเมื่อค่าเงินเยนอ่อน
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อเทียบกับบาทบาทแข็ง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องป้องกันความเสี่ยงครับเพราะมันสวนกันชัดเลย
ฮะ ทีนี้ผมผมถามหน่อยนะว่าผลตอบแทนที่ผ่านมาเป็นยังไงมั่ง
มันสวนกันชัด
อืม
ก็ถ้าเป็น ตลาดหุ้นสหรัฐ
ฮะ
กองทุน ทิสโก้ ยู เอส Equity ตอนนี้ก็ เอ็น เอ วี ก็ สิบห้า บาทกว่าๆ
ตั้งมานานยังคะ
ครับ
ก็ตั้งมาประมาณสัก ห้า หก ห้าปี
สิบบาทประมาณสิบ
ค่ะ
ก็ประมาณ
ห้า
สิบห้าก็ปีละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ขึ้นมา ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
ค่ะ
ส่วนกองญี่ปุ่นนี่เพิ่งตั้งครับเพิ่งตั้งมาประมาณสองเดือนเอง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นมา เอ็น เอ วี น่าจะขึ้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ก็
อืม
ครับ
ถือว่า
สิบบาทนิดหน่อย
ไปตามตลาดเลย
ฮะฮะ
ขึ้นตามตลาดเลยครับครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไปซื้อเวลานี้ยังถูกอยู่
เราเราเราคิดว่าตรงการลงทุนในหุ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราดู
ฮะ
valuation
ค่ะ
ครับ
นะครับเราเราเหมือนหุ้นไทยเนี่ยเราจะบอกว่าเรารอซื้อแปดร้อยจุดคงไม่ได้
โอ้
ฮะเออ
อีกแล้วล่ะเพราะว่ากำไรบริษัทมันพอกเข้าไปใน index แล้ว
ยากนะคะ ใช่ใช่
อ่าอ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามองเป็น พี อี ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าตลาดอเมริกานี่ พี อี ประมาณสักสิบห้าเท่าก็
ค่ะ
ฮะ
ค่อนข้างใกล้กับค่าเฉลี่ย
อืม
พี อี ของตลาดเขา
ครับ
อือฮึ
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยดู พี อี ไม่ได้เพราะว่าในอดีตเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นค่อนข้างจะมีปัญหา
ค่ะ อือฮึ
ครับ
นะคือค่อนข้างจะไม่กำไรอ่ะพูดง่ายๆ
ค่ะ
พี อี ประมาณ ยี่สิบ กว่าเท่านะ
ฮะ
โอ้
ครับดูดูไม่ได้ตอนนี้ต้องไปดูที่ price to book
ค่ะ
ครับ
price to book เขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
ของญี่ปุ่นนะ
ครับซึ่งถามว่าถูกไหมก็ถูกเมื่อเทียบกับตลาดบ้านเราหรือ
อือฮึ
เออ
เทียบกับตลาดเกิดเทียบ develop country อย่างอเมริกาหรือยุโรปเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยจะเทรด
ครับ
P book ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า
อืม
นะครับก็ถือว่าถ้าตลาดญี่ปุ่นให้ดู
อ๋อ
price to book ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
วันนี้นิเกอิประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าจุดเนี่ยยังถือว่าใช้ได้
ฮะ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ฟังเผินๆนี่ไม่ทันอยู่อันหนึ่งก็คือว่าที่ว่าจะจัดตั้งกองอะไรนิกเกไอ
ได้ค่ะ นี่คือ
นิเกอิ
นิกเกอิสองสองห้าเนี่ยเอ่ออ่ะอันนี้เปิดขายอย่างฮะ
ครับ
เปิดแล้วค่ะ
อันนี้เปิดแล้วครับอันนี้เปิดแล้วค่ะเป็นกอง
เปิดแล้วนะฮะ
Open End กองทุนเปิดที่ลูกค้าซื้อขายได้ทุกวัน
ครับ ที่ที่ว่าเริ่มต้นห้าพันเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับครับ
อืม
แต่ว่าเอ่ออ่า maximum ไม่มี
ไม่มีครับยิ่งเยอะ
อ่าเท่า
อาจารย์
ยิ่งดี
ไหร่ได้อะไร
อาจารย์มีแสนล้านอาจารย์ก็ลงได้
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
คุณคุณธีรนาถไม่
อ่าฮะ
ไม่ว่าครับไม่ว่า
ว่านะคะ
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามทิศทางทองคำกันต่อค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมาพูดคุยกับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิริจาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีคุณคุณกอฟคุณกอฟสวัสดีครับ
อ๋อคุณคุณนัทนะคะคุณก๊อฟนะคะคุณก๊อฟ ขออภัยค่ะคุณก๊อฟคะเป็นยังไงคะสถานการณ์ทองคำวันนี้นี่เริ่มเข้าสู่โหมดปกติยังคะ
ครับก็วันนี้ก็ออกมาทรงๆแล้วก็เฉยๆนะครับยังไม่เคลื่อนตัวอะไรมากแล้วก็เริ่มมีการปรับฐานนะครับที่ระดับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็
อืม
ยังเงียบๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่สวิงมากในเมื่อวานแล้วก็วันศุกร์คืนวันศุกร์ที่มีการคอมเมนต์ในเรื่องของตลาดที่เรากล่าวกันเมื่อวานนะครับมาดูในกราฟรายเทคนิคเร็วๆแป๊บหนึ่งนะครับในรายสิบห้านาทีเนี่ยเราจะเห็นครับว่าสภาพตลาดทองคำนะครับก็เริ่มกลับสู่สภาวะเริ่มกลับมาสมดุลโดยในกราฟสิบห้านาทีนะครับมีแนวรับสำคัญที่ระดับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญจนถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ
อืม
แล้วก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ในไซด์เวย์อย่างที่เห็นในภาพนะครับถ้าเป็นกราฟรายถัดไปครับกราฟรายชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
รวมยังเป็นขาลงอยู่แล้วก็ยังมีลักษณะเคลื่อนตัวที่จะขึ้นไปเทสที่
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับก็มีการฟอร์มขาลงนิดหน่อยแล้วก็กราฟรายวันครับยังเป็นขาลงโดยภาพรวมโดยสมบูรณ์โดยที่ถ้าราคาทองคำพูดง่ายๆคือถ้ายังไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือแนวต้านที่
ค่ะ
หนึ่งพัน พันสามร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวย่อลงมาถึงที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นนักลงทุนช่วงนี้ครับก็แนะนำให้เก็งกำไรในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ โดยอาจจะพยายามเปิดทำการขายก่อนแล้วก็มาช้อนซื้อทีหลังนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ทองคำก็ค่อยๆ ปรับสู่ภาวะปกติไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะ
ครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องอื่นต่อเนี่ย ขอถามหน่อยคือเมื่อกี้ค่ะคุณธีรนาถคะเราคุยมาสองกองมันไปต่างประเทศหมดเลยนะคะ
ครับ ครับ
แต่บางท่านก็มองว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราไปลงในกอง แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรเงี้ย แอล ทีเอฟเนี่ยลงต่างประเทศไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่อาร์
อืม
เอ็ม เอฟ เนี่ยคือเงินเราต้องไปอยู่กับผู้จัดการกองทุนอยู่กับบลจเนี่ย โอ้โห ตั้งเราอายุ ห้าสิบห้าบางทีโอกาสในการเลือกลงทุนกระจายในต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยมี
ครับ
ของบลจทิสโก้ทราบมาว่าล่าสุดเนี่ยเปิดให้สามารถ
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ไปลงในต่างประเทศได้ด้วยเหรอคะ
ครับเราก็เป็นเจ้าแรกที่บุกเบิกการลงทุนในต่างประเทศสำหรับอาร์
ค่ะ
เอ็ม เอฟ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีค่อนข้างจะครบในฝั่งเอเชียก็คือทางด้านจีนเอเชียแปซิฟิกเปิดแล้วนะครับลูกค้าที่ลงทุนหุ้นไทยอยากจะกระจายความเสี่ยงไปต่างประเทศเราก็มี
ค่ะ อือฮึ
อาร์ เอ็ม เอฟ ตัวนี้รับรับอยู่กองทองก็มีนะครับตะกี้เพิ่งคุยเรื่อง
ค่ะ อืม
อ่า
ทองไป
อ๋อค่ะ
ครับ
ถ้ายังสนใจอยู่คิดว่าเออทองมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ก็น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตก็คงจะมีให้ครบทุกภูมิภาคนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากลงทุนระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระจายความเสี่ยงไปในตลาดอื่นๆ
คือผลิตภัณฑ์เยอะเราเองก็เลือกไม่ถูกนะคะ
ครับ
ให้ให้คุณธีรนาถจัดพอร์ตให้เราดีไหมอาจารย์
อ่าดีครับดี
เออว่าตอนนี้สมมติอาจารย์นัทมีสักแสนล้านใช่ไหม
ดีเยี่ยมเลย เออเออ
อ่าสักแสนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ
สาธุ
เราควรที่จะมีกลยุทธ์การลงทุนยังไง มีการกระจายความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตแต่ล้านตัวเลขมันเยอะนะขอตัด
อ่าตัดตัดหน่อย
ครับ
ขอตัดเหลือหนึ่งร้อยแล้ว
แล้วกัน
เออร้อยล้านแล้วกัน
กัน เพราะจะได้เห็นชัดๆคือจริงๆถ้าถ้าคนทั่วไปในส่วนที่เป็น risky asset ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ในหุ้นไทยได้เพราะอันนี้ใกล้ตัวเป็นตลาดที่บางคนอาจบอกโอ้มันเวียงมันผันผวนแต่เราใกล้ตัวแล้วบางคนถ้าเล่นหุ้นเป็น
อืม ค่ะ อืม
ก็ยังทำหน้าที่เลือกหุ้นได้ตัวที่ชอบอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักส่วนใหญ่น่าจะไปสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าสองประเทศเนี้ยอย่างที่เรียนคือด้วยขนาดเศรษฐกิจเขาก็ใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเริ่มฟื้นตัวเห็นชัดเจนคือจีนนะครับจีนเมื่อวานประกาศ พี เอ็ม ไอ ดีที่สุดในรอบหกเดือน
ค่ะ
อืม
นะครับก็คิดว่าสามประเทศภูมิภาคเนี้ยถ้าเอาคิดง่ายๆก็หารสามเลยก็ได้นะฮะคือเป็น
อือฮึ
top pick ของทิสโก้ตอนนี้คือสหรัฐจีนแล้วก็ญี่ปุ่น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้บอกบ้านเราไทยเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราเจาะลงไปอีกว่าตอนนี้ไทยเนี่ยในฝั่งของผู้จัดการกองทุนแล้ว
ครับ อ๋อฮะ
เราให้น้ำหนักในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็ถ้าดูธีมเนี่ยเราสำหรับ ทิสโก้ เนี่ยเราให้ธีมเรื่อง เอ อี ซี กับเรื่อง Infrastructure Investment ก็คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับยิ่งถ้ากฎหมายผ่านสภาเรียบร้อยเนี่ยการลงทุนภาครัฐเนี่ยในโครงสร้างพื้นฐานก็จะดีเพราะฉะนั้นหมวดอุตสาหกรรมที่เราสนใจก็คือหมวดที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
Banking อันนี้ก็คิดว่าจะเป็น core ส่วน เอ อี ซี เนี่ยจะเป็นธีมพวกเอ่อ พวกโรงพยาบาลที่เป็น strength เป็นจุดแข็งของของ
ค่ะ
อืม
อือฮะ
ไทยนะครับพวก service อย่างเช่นโรงแรมเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันนึงที่ผมคิดว่านักลงทุนอย่าลืมแล้วแล้วมันเคยแบบน่าเบื่อน่าเบื่อมาพวก
ค่ะ
export related
อืม
อืม
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเศรษฐกิจโลกฟื้นเนี่ยพวกที่เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
export เนี่ยน่าจะเริ่มดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าห้าหมวดเนี่ยเป็นห้าหมวดที่น่าสนใจและจับตาดู
บางท่านอยู่ทางบ้านอาจจะบอกว่าทำไมคุณเจี๊ยบไม่ถามเป็นรายตัวไปเลย
ครับ
ไม่ใช่ไม่อยากถามนะคะ คืออยากถามแต่เพียงแต่ว่าในฐานะของของกองทุนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกเป็นรายตัวได้อย่าง
ครับ ครับ อ่าใช่
ครับ
นี้หรือเปล่า
ใช่ถูกครับครับ
ทีนี้ทีนี้ผมเป็นผู้ชมเนี่ย
เออ
เอ่อคุณธีรนาถฮะเออฟังฟังมาน่าสนใจ
อืมอืม
ครับ
ผมผมอยากจะมาลงทุนกับทางทิสโก้เนี่ยฟังฟังดูเมื่อกี้เหมือนง่าย
ทิสโก้เออ
ครับ
อืมต้อง
ผมไม่เคยลงทุนผ่านกองทุนมาก่อนหรอกนะผมต้องทำยังไงผมเดินเข้าไปที่แบงก์ทิสโก้ไปขอซื้อได้เลยว่าต้องเปิดบัญชีอะไรยังไง
ครับ ได้ ใช่ครับก็ไปที่
ฮะ
Tisco Bank นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า
ฮะ
Personal Finance Officer คือ
ค่ะ
อืม
คอยให้คำแนะนำเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะ
อือฮึ
ครับ
นะครับ ตรงนี้ได้เลยหรือจะไปที่เว็บไซต์ของเรา ดับ
ค่ะ
เบิลยูดับเบิลยู
ฮะ
ดับเบิลยู ดอท ทิสโก้แอสเซ็ท ดอท คอม
ค่ะ
อืม
นะครับหรือจะโทรไปที่ call center นะครับ
อือฮึ
ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก พัน กดสี่
ฮะ
นะจะมีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะให้คำแนะนำได้
อ่าฮะ เอาว่าคุณมีเงินเบื้องต้นห้าพันคุณโทรไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะก็
ครับ
ฉุยนะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ เรียน ห้า วันเต็มนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ค่าอบรม สองหมื่นห้าพัน บาท สำรองที่นั่งได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สาม แปด นะคะ สนใจก็ลองโทรเข้ามาได้ หลักสูตรไต่บันไดเซียนหุ้นรุ่นที่ สิบเก้า ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณธีรนาถมากนะคะ ที่ให้เกียรติกับเราค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ค่ะทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะคุณผู้ชมสามารถมาพบกับเราได้ในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงห้านาทีโดยประมาณวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ